ครับผมสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ โอ้ตอนนี้ลมแรงมากครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายหนุ่มเสกครับ ตอนนี้มีพายุแล้วก็ลมแรงนะครับโอ้โหเจ้าใบบุญ กลัวไหมใบบุญเอ้ยเมื่อกี้วิ่งโอ้โห ครับนี่ดูสิครับ พายุแรงมากครับ ลมแรง น่ากลัวมากครับ ดูโอ้โห ลมแรงจริงครับนัดเลยนัดที่นอนเองนัด นี่ครับ ดูครับโอ้โห มืดไปหมดเลยนะครับ นึกว่าฝนไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นฝุ่นนะครับ ฝุ่นตลบไปหมดเลยครับ โอ้ ทางบ้านตากลางนี่น่าจะน่าจะรุนแรงเลยนะครับ ลมดูสิครับ โอ้โหคนไม่รู้ก็คิดว่าฝนตก ที่ไหนได้ครับ ไม่ใช่ฝนตกครับ แต่ลมแรงครับผม วันนี้ลมแรงมากครับ ดูครับจากบริเวณนะครับ ลมแรงมากแรงจริงครับ ดู ต้นปีนะครับ ก็เวลาฝนตกก็ส่วนมากก็จะมีลม นะครับ ลมแรงนะครับ เนี่ยครับโอ้โห โอ้โห ลมนี่ลมนี่ตลุบเลยครับ ฝนตกโอ้โหยังไม่ตกนะครับ แต่ลมมาก่อนแล้ว ลมแรงมากครับ น่ากลัวครับน่ากลัว ดูสิครับ มืดไปหมดเลย ตอนนี้ยังไม่มีฝนมีลมอย่างเดียวครับ อืมเริ่มจะเริ่มจะเบาลงแล้วครับ ตอนนี้ เริ่มจะเบาลงแล้ว ครับผมหลังจากที่ลมแรงนะครับ พัดผ่านนะครับ ตอนนี้ก็โอ้ฝนตกแล้วครับ โอ้ดีใจเลยครับ ดีใจใหญ่เลยตอนนี้ฝนตกโอ้ ฝนตกอย่างแรงเลยครับนี่ดูสิครับ ฝนตกแล้วฝนตกแล้วพี่น้องโอ้ ทั้งฝนทั้งลมครับทั้งฝนทั้งลม โอ้ลมฝนตกแรงมากฝนตกหนักเลยครับวันนี้ เอ้ดูทางนี้ครับ โอ้ฝนตกขาวภาพเลยครับ โอ้มีแรงเลยถ้าเป็นแบบนี้ก็มีแรงครับ ไว้ตกนานๆหน่อยครับวันนี้ เพราะว่า ปีนี้น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ฝนตกแรงขนาดฝนตกหนักขนาดนี้นะครับ โอ้เจ้าใบบุญนะครับ โอ้ เล่นน้ำแล้ว ดีใจแล้วเจ้าใบบุญดีใจใหญ่เลย โอ้ถ้าฝนมาอย่างนี้ก็ค่อยมีแรงหน่อยครับ หญ้าก็จะมีให้ช้างกิน นี่ก็โอเคครับ ดีใจมากโอ้ใบบุญดีใจครับ ได้เล่นน้ำโอ้ยกแข้งยกขา ฮ่า เจอฝนสาดเข้ามาครับ ดีใจ โอ้ ว่าไงครับหมูแบนโอ้ยดูเจ้าใบบุญโอ้โอ้ <laughs> เจ้าใบบุญดีใจใหญ่เลยครับ โอ้ตีลังกาเลยเจ้าใบบุญ ตีลังกาใหญ่เลยครับ ลมก็ก่อนฝนตกลมก็พอสมควรเหมือนกันครับลมแรงครับ แต่ตอนนี้นะครับก็ โอ้เจ้าใบบุญสนุกใหญ่เลยครับ สนุกใหญ่เลยโอ้ <laughs> เจ้าใบบุญ เจ้าใบบุญสนุกใหญ่เลยครับ เล่นโอ้ยกแข้งยกขาตีลังกาโอ้ ตกแรงครับตกแรง หนักมากครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่มุมสูงครับ โอ้ ก็ถือว่าโอเคครับ หญ้าของเราก็จะ เย็นชุ่มฉ่ำครับ ตกแรงครับแรงพอสมควร แต่ช่วงนี้ลมก็เริ่มจะเบาลงครับลม แต่เมื่อช่วงก่อนฝนตกนี่ลมหนักมากครับผม นี่ครับ ฝนตกชุ่มฉ่ำ บรรยากาศตอนนี้ก็โอเคครับ โอ้โห เมื่อกี้โทรไปนะครับช่วงที่ลมนะครับก็โทรไปที่ตะกลาง นะครับเขาบอกว่าลมแรงเหมือนกันนะครับ ลมแรงเหมือนกัน เป็นยังไงนะครับ ทางไหนฝนตกบ้างครับรายงานด้วยนะครับ โอ้โหผักท่วมหมดเลยครับ ผักสวนครัวท่วมหมดเลย อ๋อ ฝนตกแบบนี้ก็คงจะได้ทำไร่ไถนา นะครับ ปีนี้เดือนสาม นะครับฝนตกดีนะครับเดือนสามฝนตกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผม ถ้าฟ้าร้องหนักนะครับก็คงจะ ยุตินะครับการถ่าย อ่า วิอ่าถ่าย ฝนตกให้ชมนะครับแต่ต้องดูก่อนช่วงนี้นะครับฟ้าก็ยังไม่คำรามสักเท่าไหร่นะครับ ก็ดูไปก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดฟ้าคำรามมานะครับเราก็ต้อง ยุตินะครับการถ่าย แต่ตอนนี้ฟ้าไม่เท่าไหร่นะครับ ฝนก็ยังตกอยู่เลยครับฝน นี่ นี่มองไปทางบ้านตากลางนะครับมืดโอ้โหมืดมากครับ ฝนก็ยัง ยังตกอยู่ครับยังตกอยู่ นี่ ดูมืดหมดเลยครับ เป็นยังไงครับ บ้านไหนฝนตกบ้างเนาะ แต่ตอนนี้ที่ หมู่บ้านพิมานพลเงินนะครับตำบลท่าม่วงอำเภอตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับฝนตกอยู่ครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีลมแล้วนะครับ ทางนี้ตกไม่แรงครับนี่ ทางหมู่บ้านเนี่ยครับตกไม่แรง แต่จะตกแรงไปทางทางตะกลางนะครับ เพราะว่ามันมืดมืดไปทางโน้นนะครับดูครับแต่ตอนนี้เริ่มจะสว่างแล้วนะครับ เริ่มเริ่มจะไม่ค่อยมืดเท่าไหร่แล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม ขณะนี้ก็ถือว่าเออเย็นนะครับเย็นพอสมควร นะครับถือว่าเย็น พอสมควร นี่ครับทางนี้ยัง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 มืดอยู่เลยครับนี่ ยังยังมืดแรงครับทางนี้ อันนี้ก็ไปทางทางตะกลางนะครับนี่ที่มองมืดๆเนี่ยครับไปทางตะกลาง ยังมืดอยู่นะครับ ก็ ดีใจนะครับกับควานช้างนะครับที่ปลูกหญ้านะครับตอนนี้ก็คิดว่านะครับ ได้น้ำได้ท่าหญ้าก็คงจะ โตไวนะครับ นะฮะช้างก็จะได้กินนะครับ ก็คงจะดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับช่วงนี้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะให้ชมนะครับ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับกดติดตามให้เราด้วยนะครับ อันนี้รายงานสดนะครับจากบ้านพี่มานพลเงินครับผม ฝนตกครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเราด้วยนะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกครับ เอามานี่ก่อนเร็ว บุญเอ้ยมานี่ก่อน บุญมานี่ก่อนเร็ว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 มานี่มานี่มานี่ มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว ว้ายไม่สนเลยครับไม่สนเลยดีใจแรงครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับจงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีโชคมีชัยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ